สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับดวง หนึ่ง นาทีกับ Dr.Thames The Tarot Card นะครับ คลิปนี้จะเป็นดวงรายสัปดาห์ประจำวันที่ หก มีนาถึงวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนะครับ เรามาดูกันว่าสัปดาห์นี้ชาววันศุกร์กับชาววันเสาร์จะเป็นยังไงบ้าง ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพจ TikTok Dr.Thames Tarot Card นะครับ เรามาดูกันว่าชาววันศุกร์กับชาววันเสาร์สัปดาห์นี้จะเป็นยังไงบ้าง ตั้งจิตไปพร้อมๆกันนะ ชาววันศุกร์ดูซิเป็นยังไงบ้าง อ่าชาววันศุกร์มีเรื่องราวดีๆนะ ชาววันศุกร์อ่ะช่วงนี้เหมือนแบกรับภาระเหมือนต้องรับผิดชอบอะไรหลายเรื่องเหลือเกินทำอะไรก็เหนื่อยเหนื่อยใช้คำนี้เลยอุปสรรคแอบเยอะมากไม่ค่อยอยู่นิ่งกับที่เนาะเดี๋ยวต้องทำนั่นทำนี่ต้องไปตรงนั้นตรงนี้ตลอดแต่คุณเป็นคนที่ทำงานออกมาได้ดีและเป็นที่ยอมรับนี่คือความเป็นตัวตนของคุณและที่สำคัญถ้าผู้หญิงนะผู้หญิงจะเป็นคนที่บริหารจัดการเก่งงานในบ้านนอกบ้านได้หรือถ้าผู้ชายจะมีผู้หญิงคนนี้คอยช่วยบริหารจัดการให้กับชาววันศุกร์นะครับคุณเป็นคนฉลาดเป็น The Magician เป็นคนที่บริหารจัดการเก่งในลักษณะที่ว่าต่อให้คุณไม่จบสาขาที่คุณเรียนมาคุณจะทำอะไรออกมาได้ดีและเป็นที่ยอมรับ และทั้งหมดทั้งมวลชาววันศุกร์นะไพ่ The Sun ขึ้น The Sun ความหมายคือการงานการเงินชีวิตความรักทุกๆอย่างมันจะดีจะราบรื่นทำอะไรก็จะ success ทำอะไรก็จะสำเร็จด้วยเช่นกัน นะ สำหรับชาววันศุกร์ทีนี้ชาววันเสาร์ดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง ชาววันเสาร์สัปดาห์นี้นะครับหกมีนาถึงสิบเอ็ดมีนาชาววันเสาร์ตั้งจิตไว้พร้อมกันนะครับ ชาววันเสาร์มีเรื่องคิดไม่ตกกังวลใจปัญหารอบด้านเลยหรือคุณต้องทำงานอะไรที่ต้องแก้ปัญหาให้กับคนอื่นน่ะ ปัญหาคนอื่นทำให้คุณต้องมาคิดต้องแก้ทั้งๆบางครั้งไม่ใช่ปัญหาของตัวคุณเองนะปัญหาเกิดจากจากคนอื่นทำให้คุณต้องคิดต้องแก้บางครั้งคุณอยากจะนอนนิ่งๆอ่ะไม่อยากคิดอะไรแล้วรู้สึกเหนื่อยจังเลยเหนื่อยกับชีวิตจังเลยกับการที่ต้องมีเรื่องปวดหัวหรือต้องแก้ไขนะครับใจตอนนี้คิดเรื่องการเงินการลงทุนหรือการกู้ยืมหรือการคิดจะหาเงินหรืออะไรบางอย่างคุณเป็นคนต้องทำอะไรหลายอย่างไปพร้อมๆกันสำหรับชาววันเสาร์นะต้องทำอะไรหลายๆอย่างไปพร้อมๆกันและมีผู้ชายคนนี้ไม่รู้ว่าเป็นตัวตนของคุณหรือคนที่เกี่ยวข้องหรือแฟนคุณนะสำหรับชาววันเสาร์เป็นคนเป็นพ่อม่ายก็ได้หรือเป็นคนมีเจ้าของก็แล้วก็ได้เป็นคนจิตใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่นแต่แก้ไขปัญหาตัวเองไม่ค่อยได้และมีไพ่ The Empress หมายถึงไพ่จักรพรรดินีหมายถึงความเป็นแม่หรือเป็นผู้หญิงเก่งเจ้าของกิจการเกี่ยวข้องกับชีวิตของ